สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Life Solution ไพ่พลิกชีวิตกับพรีมนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาดูดวงประจำเดือนเมษายน 2564 สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีเนาะว่า ในเรื่องของการงาน การเงินและความรัก มีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีก็ให้เพื่อนๆตั้งใจทำให้ดียิ่งๆขึ้นไป เรื่องไหนที่มันเป็นพลังงานลบอะค่ะก็ให้เพื่อนๆพิจารณาให้ดีแล้วก็ระมัดระวังให้รอบคอบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นเนาะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ การงานของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนเมษายน 2564 ค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้ มันมีเรื่องอะไรที่ มันไม่ค่อยดีไม่ค่อย work ในเรื่องของการงานนะคะ ในเดือนเมษายนมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ ทุกอย่างมันจะพลิกเลยหน้ามือเป็นหลังมือกลับตาลปัตรไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งนี้มันอาจจะเกิดแบบฉุกละหุกปุบปับโดยที่เพื่อนๆเนี่ยไม่คาดคิดไม่ทันตั้งตัวมาก่อนเลยว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอเฮ้ยมันจะดีขึ้นจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะแบบปุบปับก็เกิดขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะมีมือมือหนึ่งหรือใครที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเพื่อนๆคือสถานการณ์การงานของเพื่อนๆที่ผ่านมามันอาจจะรู้สึกว่ามันจะไม่ไหวอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาช่วยให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ดีมากเลยแหละเรื่องการงานนะ ต่อไปค่ะ เรื่องของการเงิน การเงินนะคะ เพื่อนๆต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะว่าอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันตกอกตกใจ เรื่องอะไรที่เพื่อนๆจะต้องใช้จ่ายเงินไปอย่างแบบไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ เพื่อนๆต้องระมัดระวังต้องมีเงินสำรองสแปร์ไว้เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรก็ตามที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะ เรื่องเขาเรียกว่า อะไรที่เกี่ยวกับภาวะอารมณ์ ความเครียด ความโกรธ โมโห ซึ่งอาจจะทำให้ เป็นต้นเหตุหรือสาเหตุของการที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยหรือเสียเงินก้อนแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ต้องควบคุมอารมณ์ระมัดระวังและดูสถานการณ์ต่างๆให้ดีนะ การที่เพื่อนๆจะทำอะไรเกี่ยวกับการเงินค่ะ จะลงทุนอะไรก็ตาม หรือการที่มองคาด เห็นเขาเรียกว่าผลประโยชน์หรือสิ่งที่ควรจะต้องได้กับสิ่งที่จะต้องเสียค่ะ อยากให้เพื่อนๆพิจารณาให้ รอบคอบแล้วก็รัดกุมเป็นพิเศษ เพราะว่าไพ่บอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะณตอนนี้มันอาจจะเป็นแค่จุดหนึ่งสมมุติเพื่อนๆในสถานการณ์ที่เพื่อนๆซื้ออะไรบางอย่างมาใช่ไหมคะคิดว่าเสียเงินแค่นี้แหละแต่พอใช้ไปใช้ไปมันมีรายจ่ายเพิ่มทวีคูณที่จะต้องใช้นู่นใช้นี่จ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นอีกมากมายซึ่งเพื่อนๆอาจจะมารู้ทีหลังแล้วมันต้องจ่ายอะไรเยอะมันต้อง มีอะไรหยุมหยิมอีกเยอะแยะมากมายที่เพื่อนๆจะต้องเสียเงินไปกับสิ่งนั้นอย่างเงี้ยค่ะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษรวมถึงในเรื่องของการลงทุนด้วยนะที่เราอาจจะเห็นว่าแบบลงทุนแล้วผลตอบแทนมันจะได้อย่างนี้แต่พอจริงๆแล้วมันต้องเสียค่าฟีหมายความว่าค่าธรรมเนียมค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอออกมาจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เพื่อนๆคาดหวังไว้แบบนี้ค่ะเรื่องของการเงินต้องดูลึกๆดูแบบละเอียดละเอียดรอบคอบมากๆนะคะ แล้วก็ เรื่องของการเงินอะไรที่ เพื่อนๆคาดหวังไว้สำหรับเรื่องการเงินนะคะ ไอสิ่งแรกที่เพื่อนๆคาดหวังอะมันอาจจะยังไม่ได้แต่จะได้ในสิ่งที่สองอย่างที่สองแบบที่สองแต่เพื่อนๆก็แฮปปี้ก็พอใจนะในกรณีเพื่อนๆบางคนที่ไปยื่นสินเชื่อไว้หลายๆธนาคารหรือว่าแบบจำนวนเงินยื่นไป เขาเรียกว่าลดหลั่นกันไปอะไรแบบเนี้ยไอที่อยากจะได้มากที่สุดอาจจะไม่ได้แต่ไปได้รองลงมาแต่เพื่อนๆก็แฮปปี้โอเคหรือว่าจากสถานที่หรือธนาคารที่ไหนที่เพื่อนๆคิดว่าน่าจะได้น่าจะปล่อยแต่เอ้ยที่นั่นดันไม่ปล่อยแต่เป็นอีกที่นึงปล่อยแต่เพื่อนๆก็โอเคแฮปปี้อย่างเงี้ยค่ะมันก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับแบบเป็น option หรือว่าเป็นตัวเลือกอะไรที่เพื่อนๆทำไว้เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่มันเป็นสิ่งที่สองรองลงมามันจะดีแล้วก็มันจะ work สำหรับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ต่อไปในส่วนเรื่องของความรักค่ะ ความรักนะคะสำหรับเพื่อนๆคนโสดนะก็ดูเหมือนว่าจะต้องมองหาต่อไปก่อนนะคะช่วงเดือนเมษายนอาจจะยังไม่ได้เจอใครที่ ปิ๊งปังถูกใจสักเท่าไหร่อะไรก็ ถ้าผ่านเรื่องราวอะไรมาในอดีตนะคะเหมือนตอนนี้เหมือนเพื่อนๆก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะหาอนาคตดีๆอนาคตที่สดใสมากกว่าอาจจะยังไม่ได้แบบโฟกัสเรื่องของความรักมากมายสักเท่าไหร่เนาะ แล้วในส่วนของเพื่อนๆนะคะคนที่มีคู่ครองมีแฟนมีคนคุยอยู่แล้วอะค่ะ ใน บางคู่บางกรณีนะคะที่เป็นความรักของคนสองคนมันอาจจะมีการโต้เถียงกันมีอีโก้ใส่กันไม่ยอมแพ้กันดื้อดึงกันดึงกันไปดึงกันมาบางคู่มีการใช้วาจาคำพูดอะไรที่รุนแรงทำร้ายจิตใจหรือแม้กระทั่งการกระทำที่มันอาจจะเชื่อเฉือนหัวใจเชื่อเฉือนความรู้สึกทำให้เกิดภาวะเครียดแล้วก็แบบ คือปวดหัวปวดใจกับความสัมพันธ์ในเดือนเมษายนนี้ได้นะคะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดกับการกระทำที่มันจะทำร้ายหัวใจของกันและกันเป็นพิเศษนะคะ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตาม ที่มันดูเหมือนมันจะ แบบไปไม่ไหวแล้วอะความสัมพันธ์นี้จะรอดไหมจะลงเหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเพื่อนๆมีความมุ่งมานะพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้อย่างดีที่สุดอะค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นคนที่ มองหาทางมองหาอะไรที่จะสามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้ก้าวไปสู่จุดที่ดีกว่านี้ได้ แต่ว่ามันต้องมีความเสี่ยงบางอย่างเกิดขึ้นก่อนคือเพื่อนๆกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันเคยเป็นมันเคยเกิดขึ้นนิสัยอะไรที่เราติดแล้วเราทำร้ายคนอื่นทำร้ายคนรอบข้างทำร้ายจิตใจแล้วเรากล้าเสี่ยงที่จะเปลี่ยนหรือสถานการณ์อะไรของคนทั้งคู่แล้วเรากล้าเสี่ยงที่จะทำมันทั้งที่ เราอาจจะไม่คาดคิดที่จะทำมันมาก่อนหรือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็สิ่งนี้มันถึงจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้นะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของเพื่อนๆค่ะที่ในความสัมพันธ์มีความรักกับใครหลายคนมีบุคคลหลายคนในความสัมพันธ์นะคะในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสที่จะ มีการต่อสู้แย่งชิงแข่งขันกันแย่งความรักกันแย่งความรู้สึกกันน่ะมันมีอะไรที่มันเจ็บปวดหัวใจคาราคาซังเกี่ยวกับเรื่องความรักสามเศร้าแทงจิตแทงใจอยู่อะค่ะ แล้วก็มันก็มีโอกาสที่ จะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือใครคนใดคนหนึ่งที่เลือกที่จะ move on หรือ เลือกที่จะไปสู่จุดที่ดีกว่าไปหาอะไรที่ใช่มากกว่าไปหาอนาคตที่สดใสมากกว่าการจมอยู่กับความเจ็บปวดแบบเดิมแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือเป็นการที่เราทำนายดวงแต่ทุกอย่างเพื่อนๆจะเป็นคนเลือกและตัดสินใจเองว่าจะยังอยู่หรือจะไปในจุดที่ดีกว่านะคะทุกคนสามารถเลือกได้มีฟรีวิลเป็นของตัวเองเนาะดวง 30% การกระทำ 70 นะคะสุดท้ายค่ะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะแนะนำกับเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่เรื่องของการส่งวิญญาณก็คือจริงๆแล้วเป็นไพ่เกี่ยวกับการความเมตตาเนาะความเมตตาที่มีการทำอะไรดีๆเพื่อผู้อื่นโดยที่ทั้งที่ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครหรือทำเพราะว่าแบบตั้งใจที่จะให้อยากเห็นคนคนหนึ่งเขามีความสุขจริงๆแบบนี้ค่ะมันเป็นการที่ทำในสิ่งดีๆที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน แล้วไพ่ก็คือบอกว่าถ้า เพื่อนๆได้ทำสิ่งนี้ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดด้วยใจที่บริสุทธิ์ของเพื่อนๆจริงๆอะค่ะ ความดีของเพื่อนๆที่ทำเนี้ยมันก็จะส่งผลให้เพื่อนๆได้ก้าวไปสู่จุดดีๆได้เจอสิ่งที่ดีๆในวันข้างหน้าเช่นเดียวกันนะคะ คนที่ดีใจที่ดีย่อมดึงดูดสิ่งที่ดีความสำเร็จดีๆมาเนาะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกๆคนเลยนะคะการอ่านไพ่ในวันนี้ก็จบแล้วค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พรีมด้วยนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย